วันนี้แอนจะพาทุกคนไปชมหมู่บ้านผู้สูงอายุที่อเมริกากันนะคะ Hi Howdy วันนี้แอนมีโอกาสได้ขับรถกอล์ฟนะคะ ซึ่งเป็นพาหนะหลักของคนในชุมชนนี้เลย หมู่บ้านนี้เขาจำกัดอายุผู้เข้าอยู่ถาวรอายุ
ต้อง
ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ใครที่อายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า อาศัยอยู่ถาวรในหมู่บ้านนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากหมู่บ้านนี้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอย่างสงบปลอดภัย ไม่โดดเดี่ยว ที่นี่มีครบทั้งกิจกรรมฟิตเนสเฮาส์ไปจนถึงร้านอาหาร
คลับ
และที่สำคัญ ทุกบ้านมักมีรถกอล์ฟจอดไว้หน้าบ้านแทนรถยนต์คันใหญ่เลยค่ะทุกคน รถยนต์ต่อท้ายแถวไปเลยที่นี่
จ้า
The Village ก็คือหนึ่งในหมู่บ้านที่อายุ
ของคน
ห้าสิบห้าที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
ที่
Up both side and then straight forward.
ที่นี่อยู่ที่เมืองฟลอริดานะคะ มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่กว่า
แสนสี่หมื่นคนเลยค่ะทุกคน
และที่นี่จะมีรถกอล์ฟวิ่งในชุมชนมากกว่า ห้าหมื่น คันเลยเห็นจอดเต็มเรียงรายกันแบบทุกจุดในสนามกอล์ฟเอ่ยหมู่บ้านเอ่ยแบบนี้จะจอดเรียงรายกันเลยนะก็จะมีถนนแยกออกเฉพาะสำหรับรถกอล์ฟเลยโดยเฉพาะนะคะ
นะ ใน แล้ว ที่นี่ไม่ได้แค่อนุญาตให้ใช้รถกอล์ฟนะคะทั้งเมืองออกแบบเพื่อให้รถกอล์ฟโดยเฉพาะเลยค่ะ
แต่
จะมีเลนให้รถกอล์ฟเฉพาะแบบนี้ทั้งชุมชนเลย มีสะพานและทางลอดแยกออกมาจากทางรถยนต์เลยนะคะบ้านเนี่ยแทบไม่ใช้รถยนต์เลยก็ว่าได้รถกอล์ฟอะขับได้ทั่วเมือง
หลาย เพราะ
ค่าน้ำมันรถกอล์ฟก็ถูกมาก
ค่า
ป้าบอกว่าเฉลี่ยเนี่ยแค่ ห้าถึงสิบ เหรียญต่อเดือนเท่านั้นเอง
และ
ที่นี่เนี่ยถ้าเราจะขับรถกอล์ฟไม่ต้องใช้ใบขับขี่ก็ขับได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่านะ อย่างที่ว่าได้แต่ขับแค่ในชุมชนในหมู่บ้านที่เราอยู่เท่านั้นเองนะคะ
ขับ จะบอกว่าวันนี้แอร์ได้ลองขับรถกอล์ฟอะรู้สึกว่าขับสบายมาก
อยู่ข้างทางก็อย่างที่เพื่อนเห็นอะคือหมู่บ้านเขาก็จะมีสนามหญ้าสนามกอล์ฟที่แบบเขียวขจีมากๆเลยนะคะถนนโล่งมากขับง่ายแอร์ลองได้ขับแป๊บเดียวแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆคนที่อเมริกาถึงอยากย้ายมาอยู่ที่รัฐฟลอริดาและอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะคะ
ค่ะ และในใจก็แอบคิดว่าอยากมีรถกอล์ฟไปขับเล่นที่รอบหมู่บ้านของเราจังเลยนะคะที่สำคัญก็คือขับรถกอล์ฟวันเดียวแต่
และ
feel เหมือนเข้าแก๊งวัยเกษียณกับป้าแล้วค่ะ